มันจะมีกล้องอยู่ 1 ตัวนะครับ ที่ทุกปีเนี่ยเราจะรอคอยการเปิดตัวของเขา Insta360 X5 นี่คือกล้อง 360 องศาที่เราใช้มาตั้งแต่ X3 X4 และในปัจจุบันคือ X5 ทุกครั้งที่เขาออกรุ่นใหม่เนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมากๆในทุกเจเนอเรชันเซนเซอร์ใหม่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แน่นอนว่าพอขนาดเซนเซอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ คุณภาพของวิดีโอเนี่ยก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น ที่จะเห็นได้แบบชัดเจนเลยคือการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยกับ Pure Video จุดอ่อนของ Insta360 X3 และ X4 คือการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยนะครับ เจอแสงน้อยปุ๊บไม่รอด แต่สำหรับ Insta360 X5 ที่ใช้โหมด Pure Video เนี่ยเขาสามารถถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดีมากขึ้น เนียนตามากขึ้น ในกล้องประเภทแบบนี้มันเป็นสายลุยอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับรุ่นก่อนๆเลยคือหน้าเลนส์เนี่ยอาจจะเสี่ยงที่จะเป็นรอยแตกหรือรอยร้าว ถึงจะมีเลนส์การ์ดมาเสริม แต่มันก็ทำให้คุณภาพของวิดีโอเนี่ยลดลงไปนะครับ ซึ่ง Insta360 X5 ได้แก้ pain point ตรงนี้ด้วยการที่ User สามารถเปลี่ยนหน้าเลนส์ได้เอง อีกหนึ่ง pain point ที่หลาย ๆ คนต้องเจอเลยนะครับ คือเราต้องกดบันทึกก่อนยืดไม้เซลฟี่ ซึ่งมันทำให้เราเปลือง memory card โดยใช่เหตุนะครับ ตรงนี้ Insta360 X5 ก็แก้ไขมาแล้วเช่นกัน ด้วยคำสั่งง่าย ๆ คือการบิดข้อมือ 2 ครั้ง กล้องก็จะบันทึกวิดีโอให้เราเลย จะหยุดถ่ายก็บิด 2 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ จากใจคนที่ใช้ X3 X4 มานะ บอกเลยว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะมาก ชอบมากฟังก์ชันนี้ เรื่องของแบตเตอรี่ก็ถูกอัปเกรดใหม่เช่นกัน สามารถถ่ายได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 185 นาที และยังชาร์จเร็วแบบ0ถึง80%ใน 20 นาที สุดท้ายเลยคือโหมดใหม่ Insta Frame โหมดนี้เราสามารถคุมมุมกล้องได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ สามารถเลือกได้หมดว่าจะเอามุมมองแบบไหน แล้วยังมี Selfie View อีกที่เขาจะติดตามใบหน้าของเราไปทุกๆที่ ที่มันยอดเยี่ยมสุดๆ เลยคือเขาบันทึกวิดีโอมาให้เราถึง 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกคือวิดีโอที่เราถ่ายมุมมองแบบปกติ ไฟล์ที่ 2 จะเป็นไฟล์ 360 องศาที่ให้เรามา reframe เอง อันนี้คือดีมาก Insta360 X5 เป็นกล้องที่ไม่ทำให้เราผิดหวังกับการรอคอยจริงๆ แค่ได้เซ็นเซอร์ใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ย กับการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดีมากขึ้น ได้แค่ 2 อย่างเนี้ยก็คุ้มแล้วสำหรับเรา